อ่ะพี่ฟอสเลยกับเรื่องที่เป็นข่าว
ครับ ครับ
กับเพื่อนแก๊งเดียวเราปัน
เอาปันปันฮะ
เอากับปันปันยังอ่ะ
ใช่ฮะ ก็คุยกันในกลุ่มแบบนางก็ส่งมาให้ดูอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยอะไรวะตลกดีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
ใช่
ถามปันปันไหมปันปันเขางงไหม
มันก็ขำๆกันเลยครับใช่ใช่
ได้คุยกับปันปันไหมคะ
คุยก็คุยกันตลอดครับใช่ก็นางก็ส่งมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยก็แคปมาให้อ่านอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ผม
เออเขาว่า
แล้วงงไหมว่ามันไปเป็นมายังไงทำไมถึงแบบเป็นเราไปให้ดอกไม้เขา
เออผมก็อันนี้ก็แอบตลกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าวันนั้นเราก็ไปเที่ยวของเราอะไรอย่างเงี้ยเออใช่เราก็ไม่ได้อยู่กับปันวันนั้นนะครับใช่เพราะว่าผมไปเที่ยวกับบุ๊กกับจูเนียร์อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่คือจริงๆผมก็ไม่ได้อะไรครับใช่ก็ขำๆสีสันอะไรเงี้ยเออใช่
อืม
ดอกไม้ช่อนั้นเราไม่ใช่เจ้าของ
อ๋อผมไม่ได้ส่งผมไม่ได้ส่งใช่แต่ใครส่งก็ลองไปถามปันละกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
มีแอบถามปันไหมว่าตกของใครอะไร
อะไรนะฮะ
พี่แอบไปถามปันว่าของใครหรออะไร
เออเพราะปันปันบอกว่าวันวาเลนไทน์มีดอกไม้แน่แต่ว่าไม่รู้ของใครส่งมา
ผมว่าจริงๆผมว่าปันก็ต้องได้ดอกไม้อยู่แล้วอ่ะเออคนเขาสวยอะไรเงี้ยเออผมว่าคงแบบมีคนมาจีบบ้างแหละเออใช่ใช่แต่ว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครส่งให้ปันอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ก็ดูใน story อะไรเงี้ยเออใช่ใช่ครับใช่
มีไปแซวเขาไหม
มีผมก็แซวบอกวิดอกไม้ช่อใหญ่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ฮะ
นะปันปันบอก
ปันบอกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้พอด้วยความที่เราสนิทกันมานานนะพอมันมีข่าวมาแนวเนี้ยไปไหนมาไหนมันกลัวจะลำบากไหมกลัวคนจับจ้องไหม
ใช่ ก็ ผมก็ว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะหมายถึงว่าจะมาจับจ้องผมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่จริงๆผมก็จริงๆอ่ะผมเป็นคนแบบเพื่อนแบบว่ารุ่นน้องผู้หญิงเยอะมากแล้วก็เป็นเพื่อนผู้หญิงเยอะมากผมก็ว่าผมก็อยู่กับไม่ได้อยู่กับแค่ปันนะผมก็แบบน้องๆเยอะก็แบบไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรแต่ว่าอาจจะแบบว่าพอปันเป็นคนดังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเลยอาจจะแบบว่า
เราก็ดัง
แบบแฟนคลับจับจ้องอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ผมก็ขอบคุณนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วผมก็รู้สึกว่าผมไม่น่าต้องเป็นห่วงอะไรอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าผมกับปันก็เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยครับใช่ก็แก๊งเดียวกันก็แบบเราก็ชอบแบบชอบอะไรคล้ายๆกันก็เจอกันที่แบบเล่นฟิตเนสเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ได้คุยกับโอ๊ตไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นโอ๊ตก่อนแล้วก็มาเป็นฟอร์ด
อ่าใช่ ใช่ก็แซวกันในกลุ่มว่าเฮ้ยหรือว่านี่มันรักสามเศร้าวะเออ ก็แซวกันขำๆเลยครับ
มีบอกปันไหมว่าเปิดไปเถอะว่าเพื่อนจะได้สบายใจกันทุกภาคส่วน
ก็คุยกันในกลุ่มอย่างเงี้ยคือเราก็จะมีกลุ่มเราสามคนอะไรเงี้ยเราก็คุยกันตลกเออโอ๊ตก็บอกพี่ฟอสพี่ฟอสพี่ฟอสรับไม้ต่ออะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับใช่แต่มันก็ตลกเป็นแบบเป็นสีสันดีเลยครับใช่แต่ว่าผมก็ยืนยันตรงๆว่าผมไม่ได้เครียดแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับใช่ใช่ฮะ
เออ จะบอกปันไหมว่าให้เปิดเลย
อะไรนะฮะ
บอกปันเลยไหมอ่ะ
มาเลยจะได้ไม่เข้าใจผิด
ก็ให้เป็นเรื่องของปันดีกว่าผมก็พูดไม่ได้ผมก็พูดในมุมเพื่อนเลยว่าเออใช่ครับ
ด้วยความจะเป็นเพื่อนเรามีอะไรฝากถามปันมันอย่างงานหน้าพี่ไปถามปันให้
พี่จะถามอะไรปันพี่ก็ถามปันได้เลยอะไรเงี้ยใช่ผมก็พูดแทนปันไม่ได้เออใช่แต่เขาเป็นคนสวยก็ต้องมีคนมาจีบเขาอยู่แล้วอะไรครับใช่แต่ว่าเออผมก็เห็นไอ้ในข่าวที่เขาแบบผมก็ไปนั่งไล่อ่านที่เขาแบบโยงกันอะไรเงี้ยหรือว่ามีแฟนคลับบางคนเขาแบบไล่ไทม์ไลน์
อ๋อใช่
เออก็แบบเออว่าเหมือนนิยายเรื่องนึงดีก็เออก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ก็แบบว่าเออจินตนาการแบบสุดยอดนะครับ
ก็คือเป็นหนึ่งพล็อตไปแล้ว
เออเป็นหนึ่งพล็อตก็เออสนุกดีอะไรครับใช่แต่ก็ยืนยันว่าผมไม่ได้อะไรแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับใช่แค่ขำๆกันเลยครับใช่
ถามเรื่องซีรีส์เป็นไงบ้าง
ซีรีส์ครับก็โอ้ก็สนุกครับใช่ตอนนี้ก็
ของบุ๊กอะ
Perfect 10 Liners ก็เหลืออีก7ตอนใช่ไหมฮะใช่ก็จูเนียร์มาร์คใช่ก็อยากจะฝากทุกคนแหละเออให้กำลังใจกันด้วยแล้วก็เออช่วยอยู่ดูไปด้วยกันเพราะว่าอย่างผมฟอร์ดบุ๊คเพิร์สแซนต้าอะไรก็ยังอยู่ด้วยครับใช่ก็สนุกครับสนุกอีก7ตอนใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ในตัวละครของเราหลายคนมองว่าบุ๊กจูบเยอะกับเมาอันไหนมากกว่ากัน
<laughs> ผมว่าน่าจะพอๆกันใช่ก็ตลกดีเลยครับใช่เอ้ยแต่เมื่อวานบุ๊คเขาชมนะว่าผมจูบเก่งอ่ะ
แต่เขาบอกว่าเราเก่ง
อะไรนะฮะ
เขาบอกว่าเรายังเก่งอยู่ทั้งที่ก็จูบมากี่เรื่องเราก็เก่งอยู่
ก็ต้องมีเก่งกันบ้างเออใช่
ทำไมอ่ะมันก็เป็นแก้มที่คุ้นเคยทำไมเรายังเก่งอยู่อ่ะ
<laughs> ก็คือตอนนั้นอ่ะเออไอวันที่เก่งอ่ะถ่ายกันที่มหาลัยแล้วแบบว่ามันมีเสียงข้างหลังกล้องอ่ะ cheer up เยอะ
อืม
เขาเชียร์ว่าอะไรหลังกล้อง
เขาก็เชียร์แบบเอาเลยเอ้ยเอาให้มันโดนสิอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เลยเขินไงคือถ้าเราเล่นเองมันก็ไม่ได้เขินเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออ
ครับใช่แต่ว่าเออพอคนมันแซวเยอะเราก็เขิน
เพราะว่าบุ๊กบอกว่าฟอสก็ยังไม่กล้ามองใน love scene ที่เล่น
อ๋อใช่คือเวลาเราเล่นเป็นตัวละครอ่ะเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเราก็แบบรู้สึกแบบว่าอ่ะอยู่กับตัวละครแต่ว่าพอเรามาเป็นฟอสมาดูอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเขินอายเออเราก็แบบเราไม่ค่อยชอบดู love scene อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องไหนอะไรเงี้ยครับใช่ผมจะเป็น feel แบบเออทนดูไม่ค่อยได้มันเขินอะเวลาดูก็ต้องแบบ ยังไงอะกดหยุด
อ่ะหยุดเพื่ออะไร
หรือกด
ซูมหรือว่า
หยุดทำใจแป๊บนึงแบบ
อ๋อทำใจ
อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ไม่ใช่แค่กับซีรีส์ตัวเองนะแบบกับทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เออ
แต่กับบุ๊กเป็นคนคุ้นเคยเราน่าจะคุ้นเคยกับการที่แบบว่า
เออมันไม่ชินหรอก
เออก็ไม่ชินสักทีเลยครับใช่ feel เหมือนแบบเวลาแบบเออเราไปเจอคนเยอะๆอย่างมีพี่ๆเอากล้องมาถ่ายผมเนี่ยผมก็ยังไม่ชินผมก็ยังเขินอยู่เหมือนกันเหมือนกันครับ
เออ ทำไมอ่ะ และบุ๊กที่เป็น partner เราให้ความสบายใจในฉากนี้ยังไงบ้าง
ไอ้บุ๊กก็เวลา
จูบเลยเพื่อนอย่างเงี้ย
ครับผมก็เวลาอย่างก่อนเข้าซีนอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบกอดแบบว่าเออแชร์กันว่าเอ้ยเราทำได้นะเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยแบบเราผ่านกันมาหลายเรื่องแล้วทุกวันนี้มันก็แบบ sync กันไวขึ้นเยอะมากๆเลยครับใช่ใช่แบบกล้าเล่นกันมากขึ้นอย่างเมื่อก่อนเล่นตอนอองชองเตมก็ยังรู้สึกว่าเรายังมีกำแพงในใจต่อกันอะไรเงี้ยมันยังรู้สึกแบบ sync 100%แต่ว่าพอมา Only Friends เนี่ยรู้สึกว่ามันแบบเขาเรียกว่าเปลือกที่มันหุ้มเราไว้อะมันคลายไปหมดแล้วเองครับใช่มันก็เลยแบบรู้สึกสบายกายสบายตัว
อย่างคู่เราก็จูบดีแล้วมาเจอเพิร์ธแซนต้าเขาจูบได้ทั้งในจอและนอกจออย่างเมื่อวานเขาก็
เขาดมน้ำหอมกันเมื่อวานอ่ะไม่ได้จุ๊บกัน
หรอ
ใช่
ที่ลงมาก้มอย่างเงี้ยนะ
<laughs>
ฟอสอยู่ใกล้สุดฟอสต้องเห็นว่าเขาทำอะไร
เขาดมน้ำหอมใช่ไหมฮะดมน้ำหอมเขาไม่ได้จุ๊บกันแต่ด้วยมุมกล้องแล้วก็เฟรมภาพเนี่ยมันอาจจะแบบเหมือนหอมกันครับใช่
แล้วมีการแซวเพิร์ทเพราะว่าเพิร์ทเปลี่ยนไปเยอะมากตั้งแต่รู้จักแซนต้า
เออผมก็เห็นความเปลี่ยนแปลงครับใช่อย่างที่เห็นเพิร์ธน้องเพิร์ธเมื่อก่อนเขาจะแบบขาวๆดำๆพอมีแซนต้าก็รู้สึกมีสีสันมากขึ้นก็เล่น TikTok มากขึ้นใช่ครับผมอะไรประมาณนั้นก็เห็นน้องมาตลอดก็แซวบ้างแซวบ้างครับใช่
อย่างนี้เรามีเกณฑ์ทับคู่สามไหมจูเนียร์มาเพราะว่าสองคู่เขาทำไว้ดีจูบกันเยอะมากคู่นี้ยังไม่ได้เริ่มเลย
คู่ไหนฮะโอ้
คู่สาม
โหคู่นี้ไม่ต้องห่วงอะเออพี่ไฟฟ้าเขาจะมาขโมยหัวใจเด็กสาวแน่นอนครับผมเขานี่การันตีเลยว่าผมว่า ทั้งพวกเราทั้งสามคนเนี่ย จูบเก่งพอๆกันแต่ว่าคนละแบบ
อ่า
ไม่มีใครแบบเก่งกว่าใครหรอกแต่ว่าคนละสไตล์
อันนี้คือเคมแบบว่าไอ้นี่เลยเหรอแบบว่า
เท่าๆกันแล้วเราไปด้วยกันไง
อ่ะไม่งั้นพี่ฟอสด้วยความที่เราดูตั้งแต่แรกอ่ะคู่เราเป็นยังไงบ้างให้นิยาม
ครับผม
จูบคู่เราเป็นไงนิยาม
นิยามจูบของผมคู่ผมนะฮะ
อ่ะ
เป็นจูบที่แบบว่าน่าค้นหา จูบของเพิร์ธแซนของคู่น้องเป็นแบบว่า
ไอเพิร์แซนต้า
จูบแบบว่า แสงสีแล้วกลิ่นแสงสีกลิ่นอ่ะจูบของจูเนียร์มาเป็น feel แบบว่า สนุกสนุก เป็น feel น่าหลงใหลที่เล่นทีจริงอะไรเงี้ยใช่
ที่เล่นที่จริงเหรอ อ่ะฝากที่เหลือ
ครับผม
ตอนนี้เข้า part สามแล้ว
ครับผมก็ตอนนี้ก็เข้าแบบคู่จูเนียร์มานะครับก็ฝากด้วยนะครับกับ Perfect 10 Rainer นะครับสายรหัสเทวดาทุกวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ดูย้อนหลัง uncut ได้ทาง VTV นะครับผมใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ อ่ะ support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
เออ
<laughs>
ได้ได้ได้เออเอออันนี้ได้อันนี้ได้
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ